แหมเดี๋ยวก็รู้ว่าเมื่อกี้ทำนั่งหมดแรง ครับระวังอย่ายัน อย่ากลับโกไปเลย
เดี๋ยวมาไปนู่นไปหลังเลย
เออ กลับหลังไปเลย
นั่นแหละเออ เออไปหลังเลยครับ
ยิงเลย
แม่พี่ออดอะให้ไปเลย
เหนื่อยอ่ะเล่น
แกไม่ปล่อยบอลไง
โอ้เหนื่อยมากเลย
บอกกันเหนื่อยชิบหาย
ไม่รู้จะปล่อยตอนไหน
ไม่ฟังเลยนะ
บอกแล้วมันเล่นเหมือนพี่อาร์ตแหละจับบอลก่อนแล้วรอคนเข้าถึงจะกระชาก มันไปจังหวะแรกไม่ได้ ทั้งที่ความเร็วก็มีนะเบรกก็มี หมดแล้วพี่ โอ้ยมึงเล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้องมาหมดตอนนี้หรอกแพ้แตะบอลแล้วก็ไปเลยโอกาสก็เยอะเนี่ยยืนหน้าฝั่ง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ปวดขาเหรอพี่
พอแล้วไม่อยากฝืนเยอะ
ผมก็อยากหยุด
พรุ่งนี้ขับรถไม่ไหว
อยากหยุดแต่ว่ายังมันอยู่เลยอ่ะ
เล่นไหวก็เล่นไปเลยยังได้อยู่เข่าไม่เจ็บก็อย่างนี้แหละ ผมเข่าไม่ไหวแล้ว
ต้นขาเนี่ยเป็นต้นขาเนี่ย
ต้นขายังดีมันก็หายง่าย ผมเข่าเป็นหลังเข่าสองข้างแล้วเนี่ยตอนแรกไม่เจ็บซ้ายตอนเริ่มกลับมาเจ็บซ้ายแล้ว
แค่พักก็แค่ อ๋อ แค่พักก็ได้แล้วต้นขา โอ้โห
ขนาดลดน้ำหนักลงมาตั้งสี่โลเนี่ยก็ยังไม่นี่
โอ้พี่ตามอายุเนาะห้าสิบอ่ะพี่
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดอ๋อโอ้ยยังไม่เยอะนะ น้ำหนักอะนะพี่
บ้าน้ำหนักแปดสิบกว่าแล้วเก้าสิบมึง
เป็นที่น้ำหนักอย่างเดียวนะ หัวเข่านะ
ใช่ ลงไม่ไหวเนี่ย ลงไม่ลงไปกว่านี้แล้วเนี่ยลดมาสองเดือนแล้วแต่ไม่มาเตะ ลงไปสี่โลแล้วก็นิ่งเลย
อืม เพื่อนผมเหมือนกันมปลายนี่อย่างพลิ้วเลยตอนนี้เกือบร้อยโลแล้ว วิ่งไม่ค่อยได้แล้วปวดเข่า
ไม่แต่ผมแบบ
เอ้า เกิดอะไรขึ้นครับ
รถ รถแบบไม่ค่อยเข่งอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
หมด
หมดยังไงครับ
โอ้ยเลี้ยงอย่างมึงก็คงหมดหรอกชิบหาย อยู่นี่แม่งเลี้ยงกลับไปนู่นแล้วก็วนขึ้นมาใหม่ ไม่หมดก็ไม่แปลก ไม่หมดสิแปลก
ถึงขั้นหอบแฮกๆเลยนะ
ผมไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมาทับผมเลย
โอ้โห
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 ไปทับมึงก็ไม่จ่าย
โอ
ใคร้เขาอยากจะขึ้น
ย ขวาสองคนยังยังไม่ส่งเลย ไออูมาร์เกอร์เลยไออูอะ
แม่งพอกูจ่ายบอลไปที่มึงกูก็ไม่ตามแล้ว <laughs> กูปล่อยแล้ว <laughs> ยังไงมันก็ไม่คืน
นี่รู้ว่าผมไปได้
ไม่ได้รู้มึงไปได้มึงไปได้ไม่ได้มึงก็ไม่คืน กูก็ปล่อยแล้วกูจะตามทำไมล่ะ
เฮ้ย โอ้โหในประตูนี่ทักษะดีนะเนี่ย
ผมผมอุตส่าห์ยิงใต้คานเลยไม่นะเออ
โอ้ โอกาสมึงอะน่าจะได้สามสี่ลูกด้วยซ้ำนี่อย่าว่าแต่ตายการเลย ถ้ามึงแตะปุ๊บคือจ่ายหลุดทุกลูกอะกูก็จ่ายหลุดอู๋ก็จ่ายหลุด มึงจะแตะบอลปุ๊บมึงยืนรอเลยอะรอกองหลังเขาเข้ามาก่อนมึงค่อยไปแท้มึงแตะปุ๊บแล้วไปเลย
เออเออเออเ
มาทำไมอ่ะ
เอารองเท้ามาแจกพี่สวัสดีครับ
อ้า เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเจ้ากฐินมาแล้ว
ประธานมาแล้วประธาน
อ้าว
เฮ้ยเอามาลองหน่อยดิสองเจ็ดห้าใช่ป่ะ
พี่พี่
เอาลงเลยนี่ลงเลยพี่พี่เอี่ยวพี่เอี่ยวหยุดพี่เอี่ยวพักแล้วเนี่ย
เอามาลองหน่อยดิว่ามันใส่ได้ป่ะ เออ ใส่เลยเล่นเลย
อ้าวแล้วพี่พี่พี่เจมไม่มาเหรอ
เจมส์กลับไปแล้ว
กลับโอ้รอพดไม่ไหวกลับไปแล้วพดลงเลยพดพดนี่พี่เขาเลิกแล้วเนี่ย
โหเฮียไม่เอาดีกว่าว่าจะลองสองเจ็ดห้าหน่อยเสร็จเป็นหุ้มหุ้มข้อไม่ไหวขี้เกียจยัด
เอาพดไม่เล่นเหรอวันนี้
ผมมาไง
เล่นดินี่ไงใส่รองเท้าเปลี่ยนเลยอีกสักครึ่งชั่วโมงได้สองแมตช์อะลงไปเลย
มาเลย เมื่อกี้เราเล่นประมาณทุ่มครึ่งเนาะ
ใช่ หมดสามทุ่มครึ่งอะเล่นเลยนี่มึงสามทุ่มเอง
ผมไม่ได้เอาชุดมาแต่เอาเอารองเท้า
ก็ชุดนี้แหละ
โอ้ยรองเท้าถุงเท้าจบเนี่ย
ใส่รองเท้าเล่นไปเลยแค่สองแมตช์
รองเท้าถุงเท้ามีแล้ว
รองเท้ามันก็เอามา
จะเอามาแจกไม่หรอก
ก็ใส่ไปก่อน
อืม
สองแมตช์
เอาเหมือนกับกู้ที่ให้ธงเลยเหรอ
เนี่ยทุกวันนี้ไอ้โทมมันคืนมาแล้วไง
อ๋อ ผมก็ว่าสีเดียวกันเลย
เอาเราเราได้ลงเหรอ
เฮ้ยวันนี้ธงมันยิงเกับสิบลูกแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวต่อดีเลย
รู้เปล่า
ไปไหนไม่รู้
จริงเหรอเออ แต่ไม่แต่ไม่เข้านะ เข้าลูกนึง
เห็นป่ะลูกที่มันเข้ามันก็แตะเร็วแล้วก็ยิงก็มันเข้าเห็นป่ะแต่ละลูก
เหมือนเดิม แหมพี่น็อตไม่ไม่มานะเสียดายนะ พี่น็อตจะได้อำธงซะหน่อย
ผมมันล้าอยู่เลยเนี่ย
สาวสองไม่ทำงาน
ไม่ทำงานห่าเลยจังหวะเขาเข้าสามมึงยังดึงบอลอยู่เลย <laughs> ดึงไปดึงมาอยู่เลย
เฮ้ยเนมาร์พี่มี rainbow flick ด้วยเมื่อกี้อะใช่ป่ะจังหวะนั้นน่ะหุยงงกันสามคนเลยเมื่อกี้อะใช่ป่ะ
อ๋ออ๋อไอ้ตรงนั้นนะ
ผมยังงงเลยว่าผมจะไปไหน
ดิธุระเยอะใกล้ใกล้ใกล้เดินทางแล้ว
ไปเมื่อไหร่พรุ่งนี้เหรอ
ไปวันพุธเช้า
อ๋อ
ก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อ๋อพรุ่งนี้ได้เตรียมตัวอีกวันหนึ่งได้พักอยู่นะ ถ้าพรุ่งนี้เดินทางวันนี้ต้องพักแล้วเนาะ
วันนี้ วันนี้เคลียร์บ้านบ้านโล่งเลย
อืม
แล้วขายยังบ้านตรงนู้น
ประกาศแล้ว แต่ว่า เออก็มันไม่ได้ขายง่ายหรอก
อ่าเข้าใจ
อุ้ยยี่สิบล้านซื้อไม่ไหวนะผมตังค์ไม่ถึง
ไม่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 
ถ้าสองร้อยได้อยู่
ฝากขายใช่ป่ะ
ให้เอเจนซี่ขายให้
เอเจนซี่เดี๋ยวมันก็จัดการเองแหละ
อืม ส่วนใหญ่เอเจนซี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะไอ้เหี้ยด่วนมีทุกป้ายด่วน
มันเท่าไหร่วะหักสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
หัก ถ้าสี่สี่เดือนแรกอ่ะมันหักสี่เปอร์เซ็นหลังจากนั้นหลังจากนั้นมันจะหักสามเปอร์เซ็น
อ้าวเหรอ
อ๋
มีด้วยเหรอวะ
ถ้า
ปกตินึกว่ามัน
เออ
อ
สามตลอด
ไม่มันบอกว่า ถ้าขายได้ไวอ่ะก็ขอ เออสี่เปอร์เซ็น
อืม
ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นไปก็เหลือสามเปอร์เซ็นต์นี่ขนของออกจากบ้านหมดเลยแล้วพรุ่งนี้เรียกเขามา big cleaning พรุ่งนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้พอดีเข้าออฟฟิศพอดีไปเคลียร์งาน
เอาแล้วแล้วรถมึงอ่ะ
รถปล่อยหมดแล้วพี่
เอาเหรอ
ทุกทุกคันแล้ว
ฮะ เฮ้ย เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
L M G ปล่อยใคร
MG ก็เหมือนคนเขาเอาไปรับลูกค้าอะพี่ รับลูกค้าจากดอนเมืองอะไรเงี้ย
อุ้ย
เช่า
แล้วมอไซค์ก็ไปหมดแล้วเหรอ
ไปหมดแล้วครับ
ไม่รถมันปล่อยง่ายง่ายกว่าบ้าน
ไม่นี่มัน
โอ้ออกให้ขนาดนั้น
ดวงด้วยมั้งพี่ ดวงด้วยแหละพี่
MG MG ออกออกล่วงหน้าให้สองงวดก็สามหมื่นกว่าบาทแล้ว
ออกล่วงหน้าสามเงินก็เท่ากับ
สองงวดสองงวด
ก็เท่ากับออกค่าเปลี่ยนมันเปลี่ยนชื่อให้ดิ
ตอนนั้นเขาออกเองผมออกค่าล่วงหน้าให้ก็สอง
ก็ล่วงก็ล่วงหน้ามันต้องจ่ายสองเดือนอยู่แล้วไง
ใช่
ก็เปลี่ยนชื่อมันต้องจ่ายล่วงหน้าสองเดือนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็เท่ากับออกค่าค่าเปลี่ยนให้แหละ
โอ้โหอย่างไวอะ
แล้วก็ เอออะไรนะ มอไซค์อ๋อ มอไซค์ถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อได้ก็ ให้หมื่นห้า
กูอะเปลี่ยนชื่อไม่ได้ไหมกูก็อยากได้อยู่ MG อะแต่มันเปลี่ยนชื่อไม่ได้
ต่อไปข่าวลงเนี่ย
เราเออข่าวที่ก่อนดีกว่า
เราเจอขาวแล้วเจอแดง
สองแมตช์พอดีแหละ
อุ้ยบ้านพดรถตั้งสิบกว่าคันนะ เร็วนะฮะใช่ป่ะ
เดี๋ยวมันฟอกเงินเปล่าไอ้เหี้ยรถสิบกว่าคัน <laughs> เหี้ยมันฟอกแล้วล่ะสิบกว่าคันเนี่ย MG เหลือไม่กี่เท่าไหร่สองปีถึงวะไม่ถึง
เหลือสองปีนิดๆสวัสดีครับพี่ออ้ด
อ้าวโพสต์โอ ยไหนมา
พาพาเด็กๆไปอะไรนะ ไปทำอาชีพ.